หน้าเลยครับ
เล่นผิด
เอาเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวค่อยฟ้อง
one two three ครับเสียงกีตาร์ จาก คุณมัชฌิมา piengkes นะครับ หรือคุณกำปั้น
ไม่เป็นไร บอกเลยไม่เป็นไร
ขออวยพร ปีใหม่สองห้าหกสี่ นะครับ จากกำปั้น
น้ำตาจะไหล
มัชฌิมาเพียงเกตขอให้ทุกท่านมีความสุข
ก็ไม่เสียดายหรอกนะ
มีสุขภาพแข็งแรงฟันฝ่าอุปสรรค
เก็บอาการ
ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
เก็บจนล้นจนเล่นจากตา ปล่อยมันไหลมา เพราะใจเหนื่อยล้าเกินไป น้ำตาก็ดีเหมือนกัน ให้มันมาคอยล้างใจ เหนื่อยแค่ทางกายก็ให้เหงื่อมันลา แล้วใจที่เหนื่อยกับความรักขอระบายกันบ้าง เหงื่อไหลเป็นทางออกมาจากสองตา
คุณมัชฌิมาเพียงเกตเขา จะเข้ามหาวิทยาลัยปีการศึกษาหน้านะครับ
จะเป็นใคร ก็เปรียบดังเล่นกีฬา ถึงคราวอ่อนล้า มีเหงื่อท่วมตัวมากมาย
เขาศิษย์เก่าสวนกุหลาบและเซ็นทะเบียนนะครับ
เดี๋ยวเล่นนะ